กินดอกไม้กัน ความขี้คร้าน ความขี้คร้านถือมีดมานำเนาะ อ๋อเนาะ เอาที่นางสบายใจ เอาที่นางสะดวก มีวิธีกินยังไง มีปัญญากินยังไง กินไป วิธีปอกมังคุดแบบไม่มีมีด ถ้าเราไม่มีมีด เราควรปอกมังคุดด้วยวิธีนี้ กดลง เออเซอ แล้วมันก็จะปริ พอมันปริออก เราก็จะได้กินเนื้อ เมื่อเราขี้เกียจไปหยิบมีด ก็จะประมาณนี้แหละ อร่อย ฝึกกล้ามเนื้อ <laughs> สร้างกล้ามเนื้อ ไหวไหม สวยจังเลย อร่อย อร่อย บ่ต้องอดตาย บ่ต้องกลัวอดตาย คันบ่มีมีด บีบไป เห็นบ่เพีย ได้กินเหมือนกัน เห็นไหม